สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้รับชมรับฟังซึ่งทางช่องก็จะพยายามนำเสนอเรื่องราวที่ดีและก็มีสาระคลิปนี้เราก็มาพูดถึงประเด็นของทางระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับก็สืบเนื่องมาจากกุนขแมร์ที่ทำให้เรื่องมันบานบานปลายอะไรไปต่างๆนานาก็เลยเกิดการโต้แย้งระหว่างโซเชียลของทางกัมพูชาแล้วก็ไทยเรียกว่ามาเป็นชุดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรต่างๆล่าสุดนะครับก็ผมจะมาขอพูดถึงเรื่องของผ้าไทยละกันคือเขาก็ว่ากันว่าทางเขมรเนี่ยได้รับอิทธิพลจากทีวีหรือภาพยนตร์ของไทยเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของละครหรืออะไรเนี่ยยิ่งอย่างผมไปเห็นแวบหนึ่งนะแต่ผมก็ลืมที่จะแคปภาพมาก็เป็นละครอะไรบางอย่างที่ได้รับอิทธิพลจากบุพเพสันนิวาสเต็มๆเลยแล้วก็ตัวละครในนั้นของกัมพูชาเขาเนี่ยเป็นละครทางกัมพูชานะครับก็แต่งตัวแบบบุพเพสันนิวาสเลยนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะว่าบุพเพสันนิวาสสองก็เป็นภาพยนตร์ด้วยแล้วก็การแต่งตัวอะไรดูสวยงามทำให้หลังๆเนี่ยอิทธิพลเรื่องการแต่งกายในชุดไทยโบราณเป็นไปก็คือเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในทางในกัมพูชาหรือเขมรเลยเขาก็ชอบแต่งตัวแบบนี้แต่ไปไปมาๆคือจริงๆถ้าเกิดว่าเขาพูดตรงว่าโอเคเขาได้รับอิทธิพลจากชุดแบบนี้เขาก็เลยชอบใส่มันก็ว่ามันก็เป็นเรื่องดีแต่เขาได้มาบอกว่าพวกนี้ก็เป็นเป็นชุดแต่งกายของเขาหรือประมาณว่าพวกชุดไทยหรือชุดอะไรเนี่ยก็มาจากของเขานั่นเองเขาเป็น original อะไรเงี้ยมันก็ดูไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่เรื่องของเรื่องก็คือแน่นอนนะครับว่า ทางฝั่งไทยก็มีการบอกว่าจริงๆเนี่ย ตอนนี้ชุดไทยที่แพร่หลายหรืออะไรเลยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเขาเป็นต้นตำรับหรอก <laughs> แต่ว่าเขาก็สั่งซื้อมาจากเมืองไทยนี่แหละ โดย Facebook เพจ Facebook ที่ขายเสื้อผ้าออนไลน์ต่างๆก็ขายชุดไทยนะครับผ้าไทยหรือสบายอะไรต่างๆอย่างเช่นภาพนี้เป็นต้นครับก็บอกว่าผ้าคลุมไทยมือสองหมดแล้วนะคะใหม่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งครับแหมผ้าคลุมไทยขายดีมากในกัมพูชาอิทธิพลก็มาจากเรื่องของบุพเพสันนิวาสนั่นเองไม่ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาสที่เป็นละครแล้วก็บุพเพสันนิวาสสองที่เป็นภาพยนตร์ นี่ครับแม่ค้าก็แม่ ขายหน้าตาดีครับแม่ค้าถือว่าหน้าตาดีก็บอกผ้าคลุมไทยแบบใหม่ นี่ครับผ้าคลุมไทยฤดูกาลใหม่ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์โทรไปได้เลยนะครับ <laughs> ผ้าคลุมไทยขายดีมากๆครับ นี่ก็ใช่นะครับ ก็เยอะแยะ ผ้าคลุมไทยสไตล์ใหม่ ผ้าคลุมไทยครับ <laughs> ขายดีจริงครับผม ผ้าคลุมไทยเพิ่งมาสีเข้มแหมเยอะแยะ ผ้าคลุมไทยดินสวยงามมาก ผ้าคลุมเจ้าสาวสไตล์ใหม่แบบไทย ก็อย่างที่เห็นนะครับ จริงๆถ้าเกิดพูดกันแบบตรงๆว่าโอเคของเราสวยเราเขาก็เลยอยากใส่เขาได้รับอิทธิพลจากของเราอะไรแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดชาวชาวกัมพูชาออกมายอมรับแบบนี้จะดูน่ารักมากนะครับว่าของเขาสวยดีเขาก็ ก็คือของไทยสวยดีเราของเขาก็อยากใส่แบบของเราอะไรอย่างนี้นะครับจบจบไปแต่ว่าเขาดันมาแอบอ้างว่าเขาเนี่ยของเขามีมาก่อนเนี่ยเป็นแบบนี่คือการแต่งกายของคนประเทศเขาทั้งทั้งที่คุณก็ไปสั่งผ้าไทยมาอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ ก็เลยเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆก็พูดกันแบบตรงๆยอมรับกันตรงๆดูน่ารักกว่าแล้วจะได้พัฒนาหรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนี้แบบนี้นะครับแบบนี้ยิ่งทำแบบนี้นี่ก็คือทำให้โซเชียลชาวไทยก็คงไม่พอใจแต่ผมก็เชื่อว่าก็คงไม่ใช่ทั้งหมดหรอกอาจจะเป็นกลุ่มที่เล่นโซเชียลแหละก็ไม่แน่ใจว่าชาวกัมพูชาที่เป็นชาวบ้านหรือคนทั่วๆไปเขาจะคิดเห็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องข้อมูลที่ให้ไปมันบิดเบือนหรืออะไรเงี้ยดีไม่ดีก็ชาวกัมพูชาที่อาจจะไม่รู้อะไรก็อาจจะโดนชักจูงง่ายๆก็ได้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ